สวัสดีครับ อยู่กับไอ้หล่อเหมือนเดิมครับ วันนี้โค้ชอายจะมาสอนยิง RPG กันนะครับ อย่างแรกครับมาที่
เยโดเยโด
RPG ครับ แล้วก็ซื้อไปนะครับ skin เหี้ยเนี่ย นี่ครับ อย่างแรกเราต้องมี skin หรูๆก่อนนะครับ ถ้าไม่มี skin หรูๆยิง RPG ไม่คมนะครับ มาครับ มา อย่างแรกครับ เราต้องทำเอา เฮ้ย เอาชิ้นนี้ก่อนเลย โดนนะครับ เรียบร้อยตายครับ ตายตายตายไอ้กระจอกนี้ตายนะครับ
โย
เฮ้ยพูดมากว่ะ นะครับ อย่างแรกครับ เราต้องถือ RPG ระบิวนะครับ การยิง RPG มันมีหลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนให้ฟังนะครับ รูปแบบที่หนึ่งครับ
เว้ย
มาโคไปกระโดดยิงครับ ดับหมดครับ เอ้า
กูไม่ตายสักคนเลยวะ
อันนี้เราเลยนะครับ รูปแบบที่หนึ่งครับ เดินไปครับจ่อๆที่หน้าครับ แล้วยิงครับ นี่ครับ ไอ้รูปแบบที่หนึ่งนะครับ นี่รูปแบบที่หนึ่งไอ้ เฮ้ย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 ช่วยคนไอด้วย ช่วยคนไอด้วย
นี่กูมานี่กูมานี่กูมา ไอเล่ ไอเล่
อีกคนเฮ้ย
ไอเล่มึงจะไม่ตายเลย
ไอ้เฮ้ยมาดิมาดิมาครับมาครับมาดิครับคนไอจะมาสอนยิงRPG รูปแบบที่หนึ่งนะครับ โอ้โห กูโดนกูโดนกูตาย ครับรอครับรอครับอันนี้คือรูปแบบที่สามครับ
เลย
คือต้องมีเพื่อนนะครับ อันนี้รูปแบบที่สาม เรา มาครับ ผมพร้อมครับ นะครับเห็นหมู่นี้ครับ
นี่เกิดสอนแวมไพร์มาฮอ
ไม่มีใครตายแล้วครับ เอาละครับแบบอันนี้ครับรูปที่สองครับ นี่ครับ
อืม
ฮะ ว่า RPG กูบัก กูบัก
เอาเลย
อย่างนี้ครับ อันนี้ครับ คือขั้นที่สองครับ คือให้ดูเป้าหมายไว้ดีครับ เล็งไปที่เป้าหมายนะครับ
โอ้
พอเล็งที่เป้าหมายเสร็จใช่ไหมครับ ให้มาครบครับ แล้วยิงครับ เรียบร้อยครับ ตายครับ อย่างที่สามครับ ง่ายๆครับ ไม่ต้องคิดมากครับ กระทืบให้หมดครับ
แก๊สแก๊ส
กระทืบให้หมดครับ
แก๊สรี
กระทืบให้หมดครับ
รี รีเอ็มก็ได้รีเอ็มก็ได้
นะครับ อยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับ ผมโดนคนเรียกครับ
ตายตายนะแก๊ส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 สเตชัน
กูมาแกแล้ว ไหนมึงอ่ะ
บาร์บี้ยาอีดอกบาร์บี้ยาอีดอกบาร์บี้ยา
แล้วกูเจอเป้าหมายครับ กูเจอเป้าหมายแล้วครับ
ว่ะ เปิดหมวดป้องกันตัวไอ้เหี้ย
เป้าหมายอยู่ไหนวะ
อยู่สภาวะขาดอากาศหายใจ
แป๊บนึงเป้าหมายกูหาย
เอ้ย ไม่ยิงกูเลย
ครับ
มาเลย
ตอนนี้ครับ เป้าหมายเริ่มทำการได้ทำการยิงแล้วครับ ผมก็จะไต่สดเป้าหมายครับ
อยู่ไหนวะ
เกือบโดนครับ ตอนนี้เป้าหมายไม่รู้ครับผมอยู่ในเกาะนะครับ กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูอยู่ไหนครับ นะครับ ให้เราสับยิงนะครับ นี่ครับคือการยิง RPG ครับ แบบถูกวิธีครับ
โรอุชิโอล่า ไอ้โคตรอายเพื่อนรักกูอยู่ไหน
นะครับตายหมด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 เกลี้ยงครับนี่ครับเราให้เพื่อนเรากระทืบนะครับ ไอ้ครับตัวยิงข้างหลังเพื่อนผมนะครับ การยิงRPG ง่ายครับให้วิ่งมาใกล้ๆครับแล้วก็ยิงครับ อ้าวโดดหลบได้ครับ
เหี้ยมึงเลย
ถ้าเกิดคุณยิงไม่โดนครับคุณหยิบใช่ไหมครับทำตามผมเลยครับ เอ๊ะ
ไอ้ควาย
เรียบร้อยครับเป็นไปตามแผนนะครับ กูว่ากูทำไฮไลท์ RPG ดีกว่าวะ
RPG ยิงกูไม่โดนไอ้ควาย
ตูมไม่โดนครับ
อะไรหรอก
ครับ
แหลก
ผมโดนเฮเลตยิงนะครับตอนนี้ครับผมก็ต้องทำการ ระบุเป้าหมายครับแล้วก็ยิงครับเรียบร้อยครับดับครับ นะครับ กระจอกจัดนะครับ พวกมึงนะครับ โง่ครับ โดนกูหมดนะ
อย่างเหลือเลยเพื่อนกูไอ้สัตว์เลย
ดีไหมกูเล็งเป้าหมายละกูเล็งเป้าหมายละ อย่างแรกครับ
อะไรวะ
ที่ถ้าเราจะไปยิงเขานะครับเรา
เจอเป้าหมายเจอเป้าหมาย
ครับ บุญไม้สุดครับบุญไม้สุดครับแล้วก็วิ่งไปยิงแล้ว ว้าว
ระเบิดไหม
นี่ครับดับหมด
ระเบิด ไปแม่งระเบิดไอ้สัตว์
ครับนี่คือการยิงRPG
ไปแม่งระเบิด
ครับ เราต้องสมจริงนะครับเราต้องยิงเราก็ต้องสมจริงกับการยิงด้วยนะครับ ถ้าการยิงไม่สมจริงนะครับก็ไม่เหมาะกับคนที่เล่น RPG นะครับ
เดียวอ่ะ
เอ้ยบอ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 บ you look RPG
ลูกพ่อลูกแม่
โอ้ ตา easy bro easy.